ปะที่นี่นะครับ จริงๆนะบอสจะวางโครงการไว้แล้วว่าจริงๆนะ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนั่นนะ นะครับ เขาจะเอาเงินตัวเนี้ยที่ได้กำไรทั้งหมดเนี่ย มอบให้ผมน่ะบ่ปากซื่อๆผมหูอยู่แล้วล่ะผมต้องบอกว่าใจเย็นๆยังว่าห่วย ทำไมไม่ออกมา action บ้างทำไมไม่บอกมาพูด เสื้อบ่เมื่อคืนโทรศัพท์เขามาทั้งจมทั้งวาทั้งนั้นทั้งนี้ให้โทรศัพท์เข้ามาเยอะมากนะ หอดตีซี่ตีหายังโทรอยู่ข่อยกับบ่ว่าดอก นะครับ อืม สวัสดีครับพี่จ๋าเบลเยียมนะครับ คือมีแต่คนรักคนเป็นห่วงเข้าใจแต่ว่าบางทีน่ะ เป็นอย่างจังว่าใจเย็นๆเรื่องบางเรื่องเป็นอย่างคือต้องได้อยากได้ดังใจจากของมัน มันมันลำบากใจแต่นี้พี่น้องมันลำบากใจนะ เออ มันลำบากใจนะ คือบางบางอย่างเราก็ไม่อยากจะพูดเราอยากจะทำแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เราอยากจะทำแบบเงียบๆที่แบบเออไม่อยากไปนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย <coughs> หาทั้งเทือกับโพด โพดอีหลีบ่ผมไม่ได้สนใจแล้วครับอันย่ายที่ว่านั่น เพราะอย่างที่เราบ่ได้มีค่า อืมไม่ได้มีค่า เออไม่ได้มีค่าอะไรหรอก ให้เราไปดูแลลูกเล่าที่เป็นนั่น ออกสิไปทางนั่นโลด ดีกว่า อืมเอาเวลาไปดูแลรักษาลูกตัวเองดีกว่า นะตัวเองก็ยังจะเอาไม่รอดอยู่นั่นนะ หาเงินอย่างสั่นอย่างทีอย่างทีอย่างสั่นโอ้ย จ้างหน่อยเขาก็บ่ได้หนีลี้ภัยกันละกัน อืม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่าน เอาเป็นว่า อ่า มันสามวันแล้วเนาะตั้งแต่วันแรกที่เสียงปืนดังน่ะ บอสน่ะแกคิดไว้แล้วล่ะ อืม เขาคิดไว้แล้ว อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนั่นมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้เขาจะทำอยู่แล้ว แต่ว่าการที่เฮ็ดเอียงสักอย่างหนึ่ง เขาบ่จำเป็นสิต้องไปประกาศให้ใครรับรู้ว่าเขาจะทำอะไรคิดอะไรยังไงอยู่ อืม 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 บอสไม่เคยปฏิเสธหน่วยงานใดๆที่อยากให้การสนับสนุนจากโตเกียวมิวสิกอยากได้อะไรอยากให้ทำอะไรจากโดยมากเพิ่นจะขอคือเอานักร้องมาร้องเพลงซอยแน่เออให้นักร้องมาขายบัตรนั่นนี่นู่นซอยแน่การกุศลนู่นนี่นั่นบอสเฮ็ดอันนี้ให้แน่อันนี้ให้แน่การร่วมงานกิจกรรมต่างๆของ ทาง เอ่อ ขอนแก่นเยอะแยะมากแต่ละกิจกรรม ไม่เคยปฏิเสธนะครับแม้กระทั่งการไปตัดสินเรื่องดนตรีโรงโรงเรียนต่างๆก็ส่งตัวแทนไปต่างๆอันนั้นอันนี้เนี่ย แล้วเขาไม่ทำตรงไหนผมถามหน่อยสิ เออแล้วเขาไม่ทำ อะไรที่มันเป็นเกิดแก่ประโยชน์แก่สังคมตรงไหนอยากถามบ้างอืม ถามจริงๆเหอะแล้วพวกคุณรู้หรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ได้รู้เราก็ไม่ได้ประกาศว่าเออไปงานไปช่วยนะอย่าลืมนะว่าไปช่วยแต่ละงานสมมุติเราส่งสแตมไปส่งกล้องวายุไป สุดท้ายเราไปช่วยโอเคเอาไปช่วยของคนนั้นคนนี้ ช่วยทางจังหวัดก็ตามแต่ เด็กคนนั้น จะต้องมีรายได้นะครับ ไม่ได้ให้ไปฟรีบอสก็ต้องจ่ายเด็กเพื่อ support น้องเพราะว่ารถ เขาก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันนู่นนี่นั่นเขาก็มี เออนะครับ บอสก็ต้องเป็นคนจ่ายคน support อยู่ดี ค่าน้ำมูกน้ำมันที่เติมไปพาไปหันไปนี่ค่าสร้างแต่งหน้าก็ต้องจ่ายก็บอสจ่ายอยู่ดี นะครับ อืม คือ บางทีนะครับคนที่รอที่จะพูดให้เนี่ย มันต้องมองในมุมกลับนิดนึงว่า ทำไมเราต้องมา ว่าคนนั้นคนนี้หรือคิดไปหาว่าบางทีคนเราบางทีเขาทำน่ะเขาไม่จำเป็นต้องไปบอกใครเด้เขาต้องไปประกาศให้โลกรับรู้นำจีว่าเขาเฮ็ดอีหยัง แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะอย่างเช่น วัด คือจังหันไปคอนเสิร์ตวัดธาตุพระรามหลวงเนี่ยบอสก็จ่าย จ่ายให้เด็กๆทุกคนแต่ว่าก็ไปช่วยวัดวัดขอ มาทำหนังสือขอมาเออให้ไปซอยวัดหาเงินขอวัดเนี่ยจัดกิจกรรมตรงนี้นั่นก็ไปอืม ก็ทำ อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่การไปบริจาคสิ่งของหรือไปบริจาคอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเราเอาตัวศิลปินลงไปช่วยอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั่น เออ เนี่ย อะไรอย่างนี้ อืม นี่ นี่คือจังพี่คนนี้เพิ่นบอกว่า action action ช้าไปครับเลยเสียคะแนนนิยมไปเยอะแล้วไม่ต้องรอเงินกลุ่มปิดสถานการณ์ตอนนี้ สนใจข่าวสารการเมืองมากกว่าดูละคร นี่เห็นไหม นี่คือความคิดคือความคิดอะไร แล้วผมถามกลับกันแล้วว่าคนที่พิมพ์มาเนี่ย นะครับแล้วคนที่พิมพ์มาเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้อะไรกับคุณนะแต่ว่า คือ อย่าใช้คำว่า action อย่าใช้คำนี้เพราะว่าอะไร ผมบอกเลยว่าการที่คนจะทำบุญหรือจะทำอะไรสักอย่าง อย่าใช้คำว่า action หรือโชว์พราว คุณต้องเอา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 การอ่าให้เกิดแบบนี้แล้วมาโพสต์แล้วก็ไปแข่งกันบริจาคทำนี้อันนี้คือมันเป็นคอนเทนต์เหรอ มันไม่ได้ควรที่จะเป็นคอนเทนต์ มันเป็นการช่วยร่วมช่วยช่วยกันที่จริงใจเว้ย นี่เห็นไหมขนาดตะกะที่เขียนพิมพ์มาอย่างเงี้ย คืออะไร คุณอะไรนี่ นี่ความคิดเห็นบ่ วิปลาส ความคิดอย่างเงี้ย คอยบอกให้เลย คนจะทำความดีมึงต้องแข่งกันเหรอ มันไม่จำเป็นต้องการมันไม่ใช่การแข่งขันกันนะเว้ย เออ นะ จริงๆเว้าซื่อๆซะพี่น้องเว้าความแม่นซะเด้อ จริงๆภาคเอกชนเนี่ย ช่วยเท่าที่ช่วยเนาะ จริงๆความรับผิดชอบมันคือของรัฐบาลไม่ใช่หรอ หรือยังไง การทำบุญต้องทำด้วยใจถูกไม่ใช่เป็นการที่ไปแข่งขันโอ้อวดกันหรือไปทำคอนเทนต์ หรือแอบอ้างในลึกๆว่าทำอะไร เออ การช่วยมันคือการช่วยที่จริงใจเว้ยว่ามันการเฮ็ดแข่งเก่งเฮ็ดแข่งกัน มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้ห่า เออ คือผมบอกเลยว่าจริงๆอ่ะเรานึกหยุดคิดนิดนึงนะ การช่วยเหลือจริงๆเนี่ย นะครับ มันต้องเป็นการช่วยเหลือจากรัฐบาลไม่ใช่หรอ ก่อน ถ้าขาดเหลือจากนั้น ภาคเอกชนค่อย support อย่างนี้มันต้องถูกต้องไหมอย่าลืมนะทุกคนจ่ายภาษีนะ ซื้อนั่นซื้อนี่แม้กระทั่งซื้อน้ำแก้วนึงมันก็โดนไปแล้วนี่ภาษีมันก็มีอยู่แล้วนี่ เออ อืม อยากขอความช่วยเหลือขอแพมเพิร์สผู้ใหญ่ เอ่อทักหลังบ้านมาพี่ทักหลังบ้านมา อืมทักหลังบ้านมาเป็นจิตจลักษณะเนาะ อืมทักหลังบ้านมาเด้อ ไหนไอ้คนที่มันพิมพ์มาไอเนี่ยมันชื่ออะไรวะเนี่ย บ่อยากสอนบ่อยากสนใจมันดอกอันนี้ก็ได้ เอาหายไปเสียแล้วพี่น้อง หายไปเสียละ ไอ้คนที่มันพิมพ์มาน่ะไปไหนล่ะ เออ ไอ้คนนั้นมันหายไปไหนล่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนแบกอยู่คนเดียวนะอืม คือ ผมผมนึกว่ามันไปใส่แบบมันพิมพ์มายาวๆนั่น อืมความคิดตรรกะแบบปัญญาอ่อนอีหลี คือ เอ อาร์ อะไร เอ อาร์ อะไรก็จะเป็นภาคภาคประชาชนช่วยกันทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆ มุเจ้าสังเกตเด้อน้ำท่วมไฟไหม้หรือเกิดสงครามแบบนี้หรือเดือดร้อนเอียงกระซังมันจะกลายเป็น ภาคประชาชนทั้งนั้นเลยเหรอทั้งๆที่จริงมันต้องมาจากไหนอันดับแรกมันต้องมาจากรัฐก่อนไม่ใช่หรือไง เออ เราต้องมาบีบ ภาคเอกชน ต้องมาบีบกันแบบนี้เหรอมันใช่เหรอ ผมก็บ่เข้าใจ เออ คิดดีๆนะทุกคนนะต้องคิดดีๆนะ เราจะให้เขาทำตามใจเราตามอำเภอใจเราทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราน่ะ คอยเงืดอยู่นี่บักมันพิมพ์มากมันมันไปใส่แล้วมูเจ้าเห็นขอเห็นคอมเมนต์มันบอก action ช้าไปคะแนนนิยมตกกูถามจริงๆมึงจะทำเพื่อเอาคะแนนนิยมเหรอครับ บักสมองบวม บักสมองกุ้ง ถ้ามึงจะทำเอาคะแนนนิยมมึงอย่าทำการทำบุญเว้ยมันไม่ใช่การการทำเอาคะแนนนิยมไม่ใช่การลงสสหรือการลงนายกหรือการลงการเมืองอันนี้กูพูดเลย ถ้าจะลงสสลงการเมืองหรือลงอะไรที่หน่วยงานนู่นนี่เป็นมึงอยากลงรับเลือกตั้งนะเออมึงใช้คำว่าคะแนนนิยมนะมึงมึงทำไปเลยอันนั้นเข้าใจ เออ นะ ไอ้ห่า คือบอส บิ๊กแกบ่ได้ไปลงสสบ่ได้ไปลงสวบ่ได้ไปลงอ่านายกเทศมนตรีเด้อเพราะสิแบบอุ้ยต้องเอาเงินไปจ่ายต้องเอาเงินไปบริจาคเพื่อคะแนนนิยมจะได้ดีถวย สมองมึงถวยมากบักสมองไหลบักสมองแมว มึงคิดได้ยังไงวะกูถามมึงจริง มึงอินการเมืองมากไปเปล่า อืม บอกซื่อๆน้ำท่วม มู่ข่อยกับไปซอย รถแห่มู่ข่อยนั่น แล้วเขาเอารถแห่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นั่นซอยเหลือเกื้อกูลกันบริจาคกันเช่าซาครั้งนั้นก็บอสเป็นคนนำพาที่ทำรถแห่จ้างค่าเท่าไหร่เจ็ดหกเจ็ดหมื่นใครจ่ายก็บอสจ่ายค่าศิลปินอีกต่างหากตรงนี้นั่น ก็ร่วมด้วยช่วยกันเรื่อยมาแล้วมีอะไรที่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ทำกูถามมึงดิมึงเคยเห็นเขาทำหรือเปล่า เพราะเห็นเขาเห็นกับว่าเขานั่นนี่โน่น เสื้อนั่นจ้างหกล้อขนของไปส่งยวนภาคเหนือนั่นมึงรู้ไหมเท่าไหร่ค่ารถเฉยๆแต่สามหมื่นกว่านะเว้ย เออ สมองไหล คือความคิดน่ะอย่าเอาความคิดเจ้าของเป็นไงคู่บ่าอีหลี เอออย่าเอาความคิดเจ้าของเป็นไงปานนั้น มันน่าเกลียด คอยบอกให้เลย <coughs> เอองงมาก มันมันมันน่าเกลียดคือใช้คำว่า action ช้าไป คะแนนนิยมตก มันเกี่ยวอะไรคนจะทำบุญสรุปมึงจะเอา action มึงจะเอาคะแนนนิยมว่างั้นที่มึงต้องที่จะทำเนี่ยมึงจะเอาคะแนนนิยมว่างั้นเหรอ เออ เงือดไหล น่าเกลียดไงคือคือที่ผมไม่ชอบเลยคือมันน่าเกลียด อืม จริง ผมผมพูดตรงๆนะ เสียงปืนดังปั้งใช่ไหม แล้วเกิดสงครามที่ตรงนั้นหรือเกิดวุ่นวายที่ตรงนั้น ท่านคิดว่าใครที่ควรที่จะลงไปดูประชาชน ผมถามแค่นี้เลย คุณคิดว่าใครควรที่จะดูลงไปดูประชาชน ควรที่จะเป็นใคร อืมคำถามง่ายๆ ใครที่ควรจะลงไปดูประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ส่วนใหญ่เลยมีแต่ภาคประชาชนที่ลงไปช่วยกันก่อนทุกครั้ง แล้ว ผมบอกว่าแต่รัฐบาลใดก็ช่างผมไม่ไม่ได้สนว่าเขาไม่ได้สนใจใครอยู่แล้ว ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนยุคไหนเรื่องไหนแล้วแต่แต่เท่าที่เห็นคือ คอยเห็นแต่ภาคเอกชนลงหอดก่อนรัฐบาลทุกเทื่อไม่ว่าจะรัฐบาลยุคไหนก็ตาม อืม แล้วผมถามหน่อยว่าแล้วแล้วแล้วตอนเนี้ย มีแต่ใคร คุณเห็นหน่วย
แม่ขอแม่แขนตกมาหน่อย
คือคุณคุณเห็นใครที่ลงอยู่นั้นมากก็มีแต่ภาคเอกชนไม่ใช่เหรอที่เต็มกันอยู่ตรงนั้นน่ะเออ อันนี้ผมไม่อยากไปพูดให้มันลึกไปกว่าเดิมเอาจริงๆเยอะกว่าสี่ห้าว่าข่อยการเมี่ยงอีกแหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เนี่ยทุกครั้งผมต้องเห็นพี่บุ๋มปนัดดาพี่กันจอมพลัง ทุกครั้งล่ำไป ต้องเห็นพี่สองคนเขาเนี่ย ที่ถึงก่อนเพื่อนใครอีก เออ นะ เห็นไหม คือผมเห็นแต่สองพี่เขาสองคนเนี่ย อืม ไม่พูดครับผมบ่ได้มักอยู่แล้วพร้อม อืม ผมก็เห็นแต่พี่ๆสองคนนี้เขาเขาถึงก่อนเพื่อน เออ คนเราทำอะไรก็ตามนะ อย่าไปเอาความคิดวิปลาสวิปลักษณ์แบบจังสั่นมาเว้าเด้อ คำว่าค่านิยมเลยตก แอคชั่นช้าค่านิยมตกอย่าเอาความคิดบ้าหมาแบบนี้มาใช้นะอันนั้นมันความคิดที่เหี้ยที่คุณอาจจะติด ลง ผู้ใหญ่บ้านลงกำนันมั้งเออ สวัสดีครับ นะ คือ คือถ้าเวลาเราพูดความจริงเนี่ยทุกคนมักจะกลัว เอาความจริงมาพูดทุกคนก็มักจะกลัวอีกกลัวทำไม ถ้าเราพูดความจริงเราไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีใคร จะแมนถูก บริจาคหลักร้อยหลักพันจะเนี่ยจะบ่แมนถูกไล่ออกนอกประเทศบ่ ก็ไม่เกี่ยวหรอกพี่ อืม คือ ผมผมมองว่าบางทีมัน เรา นี่เราเอาเรื่อง ที่มัน คือ เราเอาเรื่องอย่างเงี้ยมาเป็นค่านิยมเนี่ย ถ้าเป็นจริงๆนะและถ้าใครทำอย่างนั้นจริงๆผมมองว่าโอ้มันมันน่าเกลียดอยู่นะ เออถ้าจะเอาเรื่องนั้นมาเป็นค่านิยมจริงๆเนี่ย มันไม่ถูกนะ คือมันเป็นเวลาที่ร่วมด้วยช่วยกันมากกว่า บอกซื่อๆซะ ทุกคนจำได้ไหมผมเอากระทะเอานั่นอันนี้ไปบริจาคครั้งแรกก็คือยังไม่ถึงยังไม่เลยเดือนด้วยซ้ำนะ ประมาณเดือนเดือนนิดๆประมาณเดือนเอา ความคิดนี้ผมก็ถามบอสนะบอสผมมาเจียวกระทะ เตาหัวแก๊สต่างๆแม้กระทั่งข้าวสารอาหารแห้งไปสมทบ อยู่ที่พี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีผมก็เลยโพสต์ลง หาพี่กันแต่ว่ามันบ่หอดพี่กันแล้วมันไปหอดของพี่บุ๋มทีมงานของพี่บุ๋มก่อน บอสว่าเออก็ดีนะพี่จัดเลยผมเห็นด้วย เออก็หยุดงานแล้วก็ไปได้เลย เออรถก็มี ไปเลยเด้อเออไปซื้อนั่นซื้อนี่แวะซื้อนั่นนี่เพิ่ม ขาดเหลือยังไงคอยโทรบอก อีอย่างเงี้ยเสียแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราอยู่ข้างหลังข่อยแล้ว support ตลอดวันที่ผมไปเนี่ยเออแล้วแล้วเราจำเป็นต้อง ออกสื่อโฆษณาให้คนรับรู้เหรอว่าทำอะไรแบบไหนยังไงถูกไหมล่ะ เออ นะ อีหลี อืมผมนี่ประกาศโพสเลยว่าผมน่ะถามบอสก่อนแล้วพี่ว่า บอสผมจะจะทำแบบนี้เพราะว่าอะไรอย่างน้อยๆผมมองว่า สิ่งที่เราเคยมีเนี่ยแต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้นานสิ่งสิ่งของตัวไหนที่มันมันเคยใช้แล้วทีเนี้ยพอทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันยิ่งเป็นเล็กเนาะสนิมมันจะเกลือมันจะขึ้นแล้วผมมองว่ามันจะได้ทิ้งเฉยๆไหม สู่ดีเฮา เอาไปบริจาค ให้หมวดผีบุ๋มเบิ่นดีกว่าบ่เพราะว่าเบิ่งแล้วนี่โอกาสสิได้ ยืดเยื้อหรือโอกาสสิได้เกิดแบบนี้มีอีมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ อืม นะครับบริจาคกระทะกระเตาก่อน อืมนั่นล่ะเห็นบ่มันยังไม่ได้เกิดซ้ำตอนนั้นใช่ไหมเดือนที่แล้วนี่แหละ ผมก็มีความคิดจังสี่ผมก็ถามบอสตลอดว่าผมสิเฮ็ดจังสี่อันนี้บอสโอเคบ่อาจัดการดี นั่นน่ะ นะครับ ก็ ก็ไปเลยนะครับมันก็ก็ไปก็ทำ เออกะ ผมก็บ่ได้เอ่ยชื่อบอสหลายบอสก็บ่ได้ว่าไม่ไม่ต้องเป็นต้องเอ่ยชื่อมากหรอกพี่เดี๋ยวเขาสิหา หาว่าเขาก่อกระแสนั่นนี่นนบอสเราก็เตือนข่อยจังซี่คือกัน ข่อยก็เลยเลือกที่บ่เว้าเลย แทบจะไม่เอ่ยมากมายก็ถ่ายรูปก็เท่าที่ถ่ายเห็นไหม เพราะถ่ายหลายอัพหลายนู่นนี่นั่นก็หาว่าเขาอย่างนี้มันก็เลยว่างตัวยากเลยพี่น้องหมดซื่อๆนี่อัพหลายก็ว่าโชว์ก็ว่าคอนเทนต์บ่อัพก็ว่าบ่เฮ็ดหยังซะเลยนี่คือปัญหา แล้วใครจะเอาใจใครได้ขนาดนั้นบางทีนะ อีหลี น้อยเด้ครับพี่น้องว่าตรงๆว่าบางทีน้อย น้อยในสิ่งที่แบบเฮาตั้งใจเฮ็ดแต่ว่ากะถือ ผู้เว้าให้ก็เว้าอันนั้นอันนี้ อย่าลืมนะรอบนั้นเอาซื่อๆเด้อผมบอกให้ฟังเลยว่ารอบนั้น อ่าที่ผมแก้ไปนั้น คร่าวๆเลยถ้าไปประประเมินผลไปคืออยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท อืม รอบที่ผมแก้ใช้รถนาริตะไปนี่รถปิกอัพคันนี้ไปนะ กระทะหัวแก๊สขาเตา เบ็ดเซ็ตอยู่ดีประมาณสองเกือบสามหมื่น กระทะนั่นใบละพันพันสองนะผมจำบ่ผิดนะ ทั้งเบิดมันสิบสิบใบมันกับหมื่นสองแล้วเนาะขาแก๊สพร้อมหัวหัวแก๊สน่ะหัวละพันแปด บ่รวมสายอุปกรณ์สายอีกด้วยนั่นอันนี้พูดให้ฟังนะเพื่อไผสินึกบ่ออกนะ เออผมแวะซื้อมาม่า ปลากระป๋องข้าวสาร น้ำ อีก นะ น้ำท่วมบริจาคพาน้องๆในค่ายสมทบทุนใช่ น้ำท่วมรอบนั้นผมบริจาคไปหมื่นหนึ่งถ้าจำบ่ผิด หมื่นหนึ่งหรือแปดพันเนี่ยจำบ่จำบ่ได้มันโดนแล้วประมาณปีแล้ว เนี่ยเชื่อไหมถ้าน้ำท่วมเหนืออีกรอบนึงนี่เหมือนเดิมนี่ ก็ได้เฮ็ดซอยกันคือเก่า นะครับก็ต้องได้จัดคอนเสิร์ตเพื่ออะไรเพื่อการกุศลเช่นเดิม บางทีทุกคนจำไว้อย่างหนึ่งนะว่าบอสไม่ได้ทำเงินไม่ได้ทำบริจาคหรือไม่ได้ทำบุญด้วยเงินก็จริงแต่ว่าเขาเอาแรงเอาตัวเขาเอง ไปช่วยโปรโมทไปช่วยทำส่งน้องๆส่งเด็กๆในค่ายไปช่วย นั่นเขาไม่ได้ออกเงินก็จริงแต่ว่าเขาก็ลงแรงออกเป็นตัวคนไปนี่ไง เออ นะครับ มันไม่ได้เป็นตัวเงินจริงก็ก็ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้อีก อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆผมไม่อยากอธิบายมากไม่หรอกเดี๋ยวสิหาว่านั่นนี่แต่ว่าทุกคนกับเบิ่งเอาเองละกัน แล้วอย่ามาใช้คำว่า action ออกมา action แล้วก็สิได้ค่านิยมนะ เขาไม่ได้ทำเพื่อเอาค่านิยม ใครที่คิดวิบัติแบบว่าเอาค่านิยมนี่ผมบอกแล้วว่าไม่ดีนะ อันนี้คือตรรกะป่วยมาก เอาค่านิยมนิยมอะไรอ่ะ เจ้าอยากเฮ็ดบุญเจ้าสิมาเอาค่านิยมอีหยังทำบุญก็ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ผุดผ่องสิ เออ ทำด้วยใจบริสุทธิ์ผุดผ่องสินะ เฮ็ดด้วยใจตัวเนาะ เออ ทำด้วยใจอย่ามามาหาเอาตรรกะวานโอ้ยเฮ็ดแล้วต้องฉันต้องได้ค่านิยมเพิ่มฉันต้องมีคนติดตามเพิ่มฉันต้องโอ้ยอย่างนั้นมันมันไม่ใช่แล้วคนเรามันไม่ใช่แล้วแบบนั้นแหละ เออไม่ถูกมันไม่ถูก นะมันบ่แม่น อืม นะครับโอเคทุกคน เดี๋ยวยังไงว่ากันเนาะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนว่า เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งเพิ่นนั่นถ่าย เอ็ม วี ทั้งในวันนี้น้องบิวจิตรชยามาถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่ร้านฟินคลับ